ฮัลโหล
อ้าวนี่มาดามมดหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะพิมพ์ถาค่ะบังเอิญช่วงนี้แต่งหน้าจัดไปหน่อยอะค่ะ <laughs> เลยจำไม่ค่อยได้
ครับผมเภสัชกรธราธรนะครับวันนี้มาร้านยามีอะไรครับเป็นอะไรมา
สวัสดีค่ะ เผอิญมาซื้อยาแก้ปวดหัวค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าปวดมากี่วันแล้วครับ
คือแบบมันเพิ่งปวดนะคะ <laughs> ปวดจี๊ดมากๆเลยค่ะ
ช่วยอธิบายลักษณะอาการปวดให้ฟังหน่อยครับ
คือแบบมันปวดแบบตุกๆอะค่ะปวดข้างเดียวอะค่ะโอ้เจ็บเจ็บมากเลยค่ะ
ครับแล้วก่อนที่จะมีอาการปวดเนี่ยครับมีอาการผิดปกติอะไรนำมาก่อนหรือเปล่า
ไม่มีนะคะแบบอยู่ดีก็ปวดขึ้นมาเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วมีอาการอื่นๆร่วมด้วยไหมครับนอกจากปวด
เหมือนมีอาการเหมือนคลื่นไส้อาเจียนนะคะแบบอยากจะอาเจียนนะคะประมาณเนี้ยค่ะ
ครับลักษณะอาเจียนนี่คือ เป็นอาเจียนแล้วแบบกลั้นไม่อยู่ไหมครับมีแบบอาเจียนพุ่งอะครับ
อ๋อไม่ค่ะคืออาเจียนแบบปกติแบบผื่นผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนปวดหัว
ครับแล้วก็ หลังจากอาเจียนแล้วเนี่ย อาการของอาการปวดหัวเนี่ยทุเลาลงไหมครับ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะดีขึ้น
แล้วนอกจาก เป็นไข้ไม่ใช่เป็นไข้แล้วก็นอกจากปวดหัวเนี่ยครับมีอาการอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับคลื่นไส้นอกจากคลื่นไส้อาเจียนแล้วปวดหัว
ไม่มีนะคะแค่คลื่นไส้อาเจียนประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วคุณพิมฐาเนี่ยได้รับประทานยาบรรเทาอาการปวดหัวมาก่อนไหมครับ
อ๋อก็คือจริงๆมีคนคอยนำพิมพ์ถาค่ะให้เขาให้เนโรเฟนมาค่ะแล้วแบบให้กินตอนปวดตอนแรกก็หายค่ะหลังๆไม่เหมือนไม่ค่อยหายแล้วอะค่ะมันยังปวดอยู่
ครับแล้วเมื่อก่อนที่เคยปวดเนี่ยปวดครั้งหนึ่งนี่ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
โอ้ยประมาณ4 ชั่วโมงค่ะคือต้อง skip class เลยค่ะตอนเรียนที่มหาลัยอะค่ะต้องแบบต้องขออาจารย์ออกเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ใช่
ครับแล้วก่อนปวดเคยสังเกตไหมครับว่าไปทำอะไรมาแล้วถึงจะมีอาการปวดอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากเหมือนวันนั้นเหมือนกินพวกกินเบเกอรี่อะค่ะกินแบบกินพวกชอบกินเบเกอรี่หรือขนมอะไรอย่างเงี้ย
ครับพอรู้ไหมครับว่าเป็นเบเกอรี่เป็นขนมประเภทไหนครับ
จริงๆชอบกินพวกชีสนะคะแบบชีสพายหรือชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีแค่นี้เหรอครับหรือมีอย่างอื่นไหมครับ
จริงๆก็กินพวกพิซซ่าที่แบบเป็นขนมปังอะไรเงี้ยชอบกินหมดเลยค่ะ
ขนมปัง
แบบใส่ชีสอะไรอย่างงี้
อ๋อครับแล้วก็มีแบบประวัติในครอบครัวไหมครับพ่อแม่หรือว่าพี่น้องครับมีแบบมีอาการแบบปวดหัวแบบคุณพิมถาไหมครับ
อ๋อ จริงมัมมี่ของพิมถาเป็นเหมือนพิมถาเลยอะค่ะแบบกดอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับไม่ทราบว่าคุณพิมถาตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ อุ้ยพิมถาถึงมีแฟนพิมถาป้องกันตลอดค่ะมั่นใจค่ะ มั่นใจค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้คุณพิมถาเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อไม่มีค่ะ25ทุกวันแข็งแรง มั่นใจค่ะ
ครับผมคุณพิมถาตอนนี้ใช้ยาหรือว่าใช้สมุนไพรอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใช้นะคะก็มีแค่ปล่อยนิโรเฟนตอนปวดหัวค่ะตอนนั้นค่ะ
ครับมีแพ้ มีกินยารับประทานอาหารรับประทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่ไหมครับ
ไม่นะคะจริงๆจริงๆแบบเป็นคนแบบกินคลีนนะคะไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้เท่าไหร่
ครับผมแล้วคุณพิมถาเนี่ย คุณพิมถามีแพ้ยาแพ้อาหารไหมครับ
ไม่แพ้ไม่ค่อยแพ้ค่ะปกติพิมถา enjoy eating ตลอดนะคะ
อ๋อครับผม <laughs> แล้วก็จากอาการที่เล่ามาทั้งหมดนะครับเป็นอาการของโรคไมเกรนนะครับซึ่งโรคไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาการเนี่ยจะเป็นหายหายนะครับซึ่งถ้าคุณพิมถาเนี่ยได้นั่งหรือว่านอนพักนะครับในที่มืดหรือว่าที่สงบเนี่ยอาการของโรคก็จะดีขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม แต่ก็โรคนี้เนี่ยมันจะมีตัวกระตุ้นนะครับที่ทำให้คุณพิมถาเนี่ยมีอาการของโรคขึ้นมาได้นะครับซึ่งถ้าคุณพิมถาเนี่ยหลีกเลี่ยงของ สิ่งกระตุ้นตรงนี้ได้นะครับอาการของโรคก็จะไม่กระตุ้นไม่กำเริบขึ้นมานะครับ
ค่ะ
จากการที่เล่ามาเนี่ย ตัวกระตุ้นของคุณพิมถาผมคาดว่าน่าจะเป็นอาหารที่มีเป็นแบบประเภทชีสนะครับเช่นเค้กพิซซ่าอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
จะทำให้อาการของคุณพิมถาเนี่ยกำเริบขึ้นมาได้ผมแนะนำว่าถ้ายังไงเนี่ยช่วยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของชีสนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะจ่ายยาทั้งหมด2ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นยารักษาโรคไมเกรนนะครับ นี่เป็นยารักษาโรคไมเกรนนะครับ
อ๋อ
ชื่อยาคาเฟอร์กอนนะครับรับประทานนะครับทันทีที่เริ่มรู้สึกมีอาการปวดหัวนะครับจะช่วยให้ป้องกันโรคได้ผลดีนะครับก็ให้แบบโรคทุเลาลงได้เร็วขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
วิธีกินนะครับรับประทานครั้งละ1เม็ดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆ30นาทีถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นนะให้รับประทานซ้ำนะครับ
ค่ะ
1เม็ดนะครับ แล้วก็ห้ามรับประทานเกิน6เม็ดต่อวันนะครับแล้วก็ห้ามรับประทานเกิน10เม็ดต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดรับประทานเกินเนี่ยทำให้เกิดมีความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็เจ็บหน้าอกนะครับมีคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ ครับผมยาตัวที่2เป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับว่าชื่อว่าโมทิเลียมเอ็มนะครับ10มิลลิกรัมรับประทานครั้งละ1เม็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับประทานตอนที่รู้สึกมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับไม่ทราบว่าจำวิธีรับประทานยาได้ไหมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ จำได้ค่ะพิมพ์อัดเสียงเอาไว้ค่ะ
อ๋อ ครับผม พอดีวันนี้ มีแผ่นพับสำหรับเกี่ยวกับโรคไมเกรนแล้วก็มีนี่ครับ
หมดเวลาแล้วครับหยุดครับ ยังครับยังไม่หยุดอีกนะครับ
โอเคค่ะถือเป็นช่วงโฆษณาค่ะ
เอาอีกไหมครับเอา
ถามว่าแคปซิก้ากินแล้วแก้ปวดหัวได้ไหม
ยังไม่เลิกอีกนะครับ ยังเอา ให้เขาตอบอีกคำถามหนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะครับ
คำถามถามว่าอะไรนะครับ
คือเนี่ยค่ะหมายถึงว่าแก้ปวดได้ค่ะตอนปวดหัวไม่เอาคาฟิก้าเจลทามันไม่เห็นหายปวดหัวเลยอะค่ะ
เรียน pharmaco กับอาจารย์มาที่ไหน
โอเคค่ะ
ทาได้แต่ระวังแสบหนังหัวนะ
ที่ผมเปลี่ยนสีนี้เพราะแคปซิก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ค่ะก็เมื่อกี้เป็น